วันนี้นะคะพลตรีณัฐศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคที่สองออกมาโพสต์ภาพปราสาทไบแบก ในตำบลจันทบเพชรอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวของท่านนะนะคะ ภาพในปราสาทไบแบกเนี่ยเป็นปราสาทที่ถูกลืมบนผืนแผ่นดินของเรา
แบบ นี่นะฮะภาพนี้ฮะ
ปราสาทไบแบกเนี่ยอายุราวพุทธศตวรรษที่สิบหกถึงสิบเจ็ดตั้งอยู่ใกล้แนวชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่บ้านไซโทห้าใต้ไซโทห้าใต้ตำบลจันทบเพชรอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์มีองค์ประกอบสำคัญสองส่วนคือตัวปราสาทสามองค์วางตัวในแนวทิศเหนือใต้บนฐานศิลาแลงเดียวกันกำแพงแก้วและซุ้มประตูมีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าล้อมรอบปราสาททั้งสามองค์องค์ประกอบตัวปราสาทค่อนข้างสมบูรณ์หากบูรณะเพิ่มเติมจะเป็นโบราณสถานที่สำคัญเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ผู้คนหลั่งไหลไปเยี่ยมเยียนด้วยความหวงแหนแผ่นดินไทย แกเขียนดีมากเลยนะอ่านใหม่อ่านใหม่ องค์ประกอบตัวปราสาทค่อนข้างสมบูรณ์หากบูรณะเพิ่มเติมจะเป็นโบราณสถานที่สำคัญเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ผู้คนหลั่งไหลไปเยี่ยมเยียนด้วยความหวงแหนแผ่นดินไทยก่อนที่คนจังไรจะมาเคลมครับ
อืมใครวะ
รองแม่ทัพภาคสองกล่าวค่ะ
ใครครับเนี่ย
ค่ะรองแม่ทัพภาคสองกล่าวค่ะจากนั้นรองแม่ทัพภาคสองยังโพสต์ว่าขอบคุณน้องๆทหารพรานและอาสารักษาดินแดนอำเภอบ้านกรวดที่ดูแลปกป้องปราสาทใบแบกอืม
อืม อืมผมชอบชื่อเฟซกันนะแกจะชื่อว่าไงรู้ไหมฮะ
เออเออพี่เมื่อกี้พี่พยายามจะอ่านไม่งั้นชื่อ
แมมมอส
แมมมอสเอสนัท
ใช่ป่ะ ใช่ไหม
เฮ้ยพี่มันดีว่ะชอบรักพี่รักพี่อ่ะอืม
<laughs> คนจันไรจะมาเคลมครับโอ้โหสุดยอด
เออเขมรในคนจังไรลองไปทำภาคสองยังเรียกอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นเจ็บแต่จบพี่น้อง
เออ แม่ทัพภาคสองนี่เป็นคนอีสานนะครับเติบโตมาจากทพสองตลอดเลยรบก็มาตลอดอะพูดง่ายๆ
เออ ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นจะเรียกจันไรไม่ผิดหรอกครับ
แล้วดูท่าท่านดิ
เท่ไหม
เท่มาก พี่จะอะไรบอกนะขาดหรืออะไรบอกนะพี่นะ